สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติได้มีมติเลื่อนปิดขอสิทธิสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกไปเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ จากที่จะปิดขอสิทธิ์ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ และยังเชื่อว่าจะไม่กระทบกับความเชื่อมั่นของภาคเอกชนแน่นอน ด้านเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย ได้รวมตัวกันที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อยื่นรายชื่อประชาชนจำนวน สองหมื่น รายชื่อ ขอให้นายกรัฐมนตรีชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกไป กระทรวงพาณิชย์ปล่อยขบวนรถธงฟ้าสู่ชุมชนหรือโมบายยูนิคจำนวน หนึ่งร้อย คัน จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ ในราคาต่ำกว่าท้องตลาดร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตามพื้นที่ชุมชนต่างๆทั่วประเทศ เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชน และเพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยังคงประมาณการ จี ดี พี ทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ซึ่งมีปัจจัยสนับสนุน หก ด้านคือ การฟื้นตัวของการส่งออก การฟื้นตัวของการท่องเที่ยว แนวโน้มการฟื้นตัวของการลงทุนภาคเอกชน การปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันในตลาดโลก การเร่งรัดใช้จ่ายของภาครัฐ และการปรับตัวเข้าสู่ภาวะปกติของปริมาณการจำหน่ายและผลิตรถยนต์ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาคมการค้าส่งปลีกไทยเผยช่วงหลังปีใหม่กำลังซื้อของประชาชนแผ่วลง จากที่ประชาชนมีเงินน้อยแต่มีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น สินค้าทั่วไปไม่ปรับราคาขึ้น เพราะกังวลกำลังซื้อจะหดตัว หากมีมาตรการกำหนดราคาสินค้าขั้นต่ำ ควรเลือกกำหนดเป็นรายสินค้า ที่มีผลกระทบต่อค่าครองชีพของผู้มีรายได้น้อย กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติได้รวบรวมข้อสงสัยของเครือข่ายภาคประชาชนปฏิรูปพลังงานจำนวน สิบ ข้อเพื่อหาคำตอบและเสนอในการประชุมร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี คาดว่าตัวแทนฝ่ายกระทรวงพลังงานที่จะร่วมหารือในเวทีเดินหน้าประเทศไทย เพื่อพลังงานที่ยั่งยืนในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จะยืนยันเดินหน้าเปิดให้ยื่นขอสิทธิสำรวจ เพราะหากไทยไม่ดำเนินการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบนี้ ในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าปริมาณก๊าซธรรมชาติจะไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระทรวงการคลังเปิดเผยหนังสือจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กรณีให้กระทรวงการคลังฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายโครงการจำนำข้าว จากนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมพวก จะมาถึงกระทรวงการคลังในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งต้องให้คณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร รวบรวมตัวเลขและความเสียหายที่ชัดเจนอีกครั้ง ตัวแทนภาคประชาชนเสนอรัฐบาลเปลี่ยนรูปแบบถกเวทีสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการหารือแบบกลุ่มเล็กและให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเสวนา ซึ่งรัฐบาลควรชะลอการเปิดสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกไปก่อน จนกว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติปิโตรเลียม พอศอสองพันห้าร้อยสิบสี่ และพระราชบัญญัติภาษีปิโตรเลียม สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แกนนำกลุ่มคัดค้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ลดเงื่อนไขในเวทีชี้แจงเดินหน้าประเทศไทยเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จากเดิมเรียกร้องให้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานขึ้นเวที เหลือเพียงให้เข้าร่วมรับฟังจนจบการชี้แจงทั้งหมด หก ชั่วโมง ส่วนข้อเสนอเหลือ สอง ข้อสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง การแก้ไขพรบปิโตรเลียมและพรบภาษีปิโตรเลียม และ สอง การป้องกันวิกฤตพลังงานใน หกถึงเจ็ด ปีข้างหน้า คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติได้พิจารณาเงื่อนไขการใช้เงินจำนวน สองพัน ล้านบาท ในโครงการมูลพันธุ์กันชน เพื่อใช้พยุงราคาทำให้ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม จากเดิมต่ำกว่า สี่สิบ บาท และราคายางแผ่นดิบรมควันชั้น สาม เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มาอยู่ที่ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ บาท และยางแผ่นดิบอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท ทางบริษัทร่วมทุนยางพาราระหว่างประเทศก็มั่นใจสิ้นเดือนพฤษภาคม มีแนวโน้มที่ราคายางพาราจะสูงถึง เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ได้พิจารณาข้อเสนอของภาคเอกชนที่ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือ โดยเฉพาะมาตรการขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ระยะเร่งด่วน ทั้งเรื่องการจัดหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ การลดภาษีนิติบุคคลแบบขั้นบันไดขั้นต่ำอยู่ที่ร้อยละห้า และยกเลิกการสอบภาษีย้อนหลังกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มียอดขายไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวทีเสวนาเดินหน้าประเทศไทยเพื่อความมั่นคงทางพลังงานที่ยั่งยืน ได้ข้อสรุปร่วมกันที่จะจัดตั้งคณะทำงานพิจารณาร่วมระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน โดยไม่มีฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้แล้วเสร็จภายใน สิบหก มีนาคม ซึ่งมี สาม ประเด็นที่ต้องพิจารณาคือ หนึ่ง ต้องบริหารพลังงานให้มีประสิทธิภาพตามความจำเป็น สอง เพื่อการวางแผนในอนาคตจำเป็นต้องทบทวนข้อกฎหมายบางประการเพื่อเพิ่มทางเลือก และ สาม การเดินหน้าเปิดสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด
ช่วงนี้จะ